เดินใกล้ด้วยใจ ศรัทธา แววตา มีด้วยเมตตาไม่เคยหวั่น คุณบงกช ผู้หญิงแกร่งในทุกวันรอยยิ้มท่านสร้างกำลังใจ มี น้ำใจให้เหลือผู้ อื่น ท่านคือผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่เราได้สร้าง ศาลาประดิษฐานพระองค์ท่าน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ต้อง มาดูแลอยู่บ่อยๆ ก็ขับรถมาจากหาดใหญ่มาถึงนี่ระยะทางก็ประมาณ200กิโล นะคะก็ขอบคุณ ชาวบ้านขอบคุณวัด ท่านเจ้าอาวาสและก็ชาวบ้านที่ก็ช่วยกันมาดูแลด้วย แล้วความตั้งใจก็คือต้องการให้คนได้มาสักการะมีจุดศูนย์รวมของชาวไทยพุทธนะคะให้ทุกคนได้มาขอพรได้มากราบไหว้ให้ท่านปกป้องคุ้มครอง ประชาชนชาวไทยทหารตำรวจ นะคะประชาชนทุกคนค่ะ ทุกท่านที่ต้องการมาสักการะเข้ามาได้เลยนะคะ ที่นี่เปิด ต้อนรับทุกท่านนะคะที่จะเข้ามาสักการะ เย็นค่ะที่นี่เหมาะสำหรับนั่งปฏิบัติธรรมด้วย ค่ะคนมักนี่ก็จะเป็นสายบุญที่จะเวลามาถึง นราธิวาสนะคะก็จะมี คนมัก คนเป็นคหบดีของนราธิวาสแล้วก็คุณอิ๋วนี่ก็ สองคนนี้ก็เป็นคหบดีอยู่ในนราธิวาสเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันซึ่งอยู่ในพสบ.6ด้วยกันนะคะเขาก็จะมาดูแลพอมาถึงสองคนนี้จะต้องตามมาดูแลทุกครั้งนะคะ ดูแลไม่พอยังคอยบริจาคคอยดูแลหลายๆเรื่องนะคะก็ขอขอบคุณท่านทั้งสองที่ว่าค่ะเมื่อวันที่16มีนาคมนะคะเราได้ทำกันบวงสรวงแล้วก็ เราได้ทำการบวงสรวง ทำบุญ ที่ศาลาแห่งนี้ ซึ่งได้ท่านแม่ทัพภาค 4พลโท ไพศาลหนูสัง นะคะเข้ามา ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนสถานที่นี้ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ นิมนต์ท่าน สมเด็จธงชัยมาจากวัดไตรมิตรด้วยนะคะท่านได้มา ทำบวงสรวงให้ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นสถานที่ที่ว่ามีความรู้สึกว่าเป็นสถานที่ ได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกป้องพวกเราชาวไทยพุทธนะก็ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะคะถ้ามีเวลาขอเชิญชวนมาสักการะพระองค์ท่านนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คุณบงกช ผู้หญิงแกร่งในทุกวัน รอยยิ้มท่านสร้างกำลังใจ มีน้ำใจให้เหลือผู้อื่น ท่านคือผู้ใหญ่ ใจดี รักทุกคนเหมือนเป็นครอบครัว ท่านคือผู้ใหญ่ ใจดี
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด